ตรงนี้มันสะท้อนอะไร
ค่ะ
มันสะท้อนเหมือนกันว่าจักรวรรดิรัสเซียใหญ่มากแล้วค่ะทำให้ไอ้ฮิลลารีเนี่ยเขาจี้จุดนี้เขาบอกหูเนี่ยปูตินมาเนี่ยจะต้องทำให้รัสเซียกลับไปใหญ่อย่างเดิม
อืม อืม อืม
จะเข้าไปบุกนู่นบุกนี่นะแกก็ไปบุกแล้วเหมือนกันแล้วโดยเฉพาะไครเมีย
อืม อืม
ตอนนี้สร้างสะพานใหญ่เชื่อมเลยนะคะ
เชื่อมเลย
โอ้โหเป็นผลสำเร็จมากเลยคะแนนของปูตินนี่ขึ้นมากเลยค่ะนิยม
อืม
ได้ไครเมียกลับมาได้ดินแดนมา
คุยผ่าโลกวันนี้พาไปฟังเรื่องราวที่ฟังแล้วไม่น่าเชื่อนะคะ เมื่อทางด้านของผู้นำรัสเซียเคยออกมาเปรยว่าชีวิตเคยตกต่ำถึงขนาดต้องไปขับแท็กซี่ค่ะ
มันเกิดขึ้นเมื่อจักรวรรดิโซเวียตหรือจักรวรรดิรัสเซียล่มสลายฮะ
เขา เขา เขาเป็น ตอนนั้นเขาเป็นระดับไหนคะ เป็น
เขาเป็นหัวหน้าเค
นายพล
จี บี ประจำเบอร์ลินตะวันออก
เค จี บี โอ้ เขาเป็นระดับโต
เออใช่แล้วอยู่ๆมันโครมออกมานะฮะเพราะนั้นเออเขาก็ออกมาเผยไงว่าเขาตกต่ำต้องไปขับแท็กซี่อะไรได้
เออ อืม ใช่
เงินมันตกมากรูเบิลอะไรตอน
คือถ้าเป็นคนธรรมดาเราเข้าใจได้นะเอ่อ
ใช่
การประกอบอาชีพอิสระเออใช่
เป็นข้าราชการนะฮะหัวหน้า เค จี บีประจำที่เบอร์ลิน
แต่นี่คือระดับหัวหน้าเค จี บีนะอืม
เออแล้วคนนี้ก็ต้องหารายได้อะมีครอบครัว
อืม อืม
คราวนี้ตรงนี้มันสะท้อนอะไร
ค่ะ
มันสะท้อนเหมือนกันว่าโอ้โหมาเออเขาเรียกจักรวรรดิ
ค่ะ
เอ่อจักรวรรดิรัสเซียใหญ่มากแล้วค่ะเอ่อซึ่งอันเนี้ยทำให้ไอ้ไอ้ฮิลลารีเนี่ยเขาจี้จุดนี้เขาบอกหูเนี่ยปูตินมาเนี่ยจะต้องทำให้รัสเซียกลับไปใหญ่อย่างเดิม
อืม อืม อืม
คุณจะเข้าไปบุกนู่นบุกนี่นะแกก็ไปบุกแล้วเหมือนกันแล้วโดยเฉพาะไครเมีย
อืม อืม
เมื่อสองพันสิบสี่ฮะ
อืม
ก็คือหมายความว่าเขายิ่งใหญ่อะจักรวรรดิรัสเซียอเล็กซานเดอร์ the Great บุกเข้าไปอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
คืนนี้ก็มันก็เล็กลงเหลือแต่รัสเซียแต่ตอนนี้ก็ไปพัฒนาทางตะวันออกวลาดิวอสต็อกนะฮะนั่นเป็นตะวันออกไกลของเขานะฮะ
อืม อืม
แต่ว่าไอ้ติดหน้าบ้านเขาโปแลนด์ลัตเวียลิทัวเนียเอ่อเอสโตเนียแล้วก็ยูเครนโอ้โหเอ่อแต่ละอันเนี่ยค่อยๆถูกไอ้ทางเนโตเนี่ยจับไปเป็นพวกนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ไอ้สหภาพยุโรปด้วยก็ apply เข้าไปสหภาพยุโรปแล้วนะฮะเหลือแต่ยูเครนเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งก็ในที่สุดเนี่ยทางด้านปูตินเนี่ยเขาก็เข้าไปทางตะวันออกของยูเครนเพราะตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลที่เคียฟนะฮะให้เป็น
ค่ะ
pro ตะวันตก
อืม
นะก็ขับไอ้ไอ้ชุดที่เป็น pro รัสเซียออกไปเพราะนั้นปูตินเนี่ยเขาก็ทนไม่ได้อะแล้วเขาก็บอกว่าตอนหลังไอ้ Cold War สงครามเย็นเนี่ยก็ได้มีการตกลงกันว่าขออย่าให้หน้าบ้านของเขาเนี่ยมันประชิดชิดพรมแดนที่จะเป็นเนโต้โอ้โหเนโต้นี่มันองค์การ
อืม อืม
ต่อสู้กับรัสเซียโดยเฉพาะเลย
อืม
นะ North Atlantic เอ่อ Treaty อันเนี้ยนะ
เท่ากับเอาศัตรูมาประชิดรั้วบ้านอืม
เออแล้วก็ไปสะสมอาวุธจะยิงเข้ามอสโกเลยเมื่อไหร่ก็ได้สืบราชการลับอะไรได้หมดเลยเนี่ยเขาบอกเขาขอไว้แต่ตอนนี้ก็ไปกันหมดแล้วนะโปแลนด์ลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียเนี่ยเหลือแต่ยูเครนแล้วที่เป็นที่ที่ตั้งกองทัพเรือของเอ่อเอ่อรัสเซียด้วยนะก็
ใช่ อืม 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 นะ
ก็กลายเป็นเช่าที่อยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแต่เขาได้ไครเมียไปก็เลยถูกขับออกมาเมื่อปี สองพันสิบสี่
อืม
ถูกขับออกมาจาก จี แปด เพราะว่าตอนสมัยก่อนนะเอารัสเซียเข้าไป ใน จี แปด เขาเรียกว่าเป็น democracy enlargement การขยายประชาธิปไตย
อืม
นะฮะแต่ตอนนี้ NATO enlargement <laughs> ก็จะเอายูเครนด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นปูตินก็เลย
อืม
summit กับไบเดนแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
เอ้ยต้องให้ตกลงเลยนะว่า you เนี่ยจะต้องไม่รับยูเครนเข้าไปเป็นสมาชิกของเนโตเพราะนี่มันหน้าบ้านฉัน
หน้าบ้าน
แล้วคุณจะมาตั้งอาวุธอะไร แล้วก็คุกคามฉัน ฉันก็อยู่ไม่เป็นสุข ฉันยอมไม่ได้นะขนาดได้ไครเมียไปแล้ว
อืม อืม
มีข้อตกลงเมื่อปี สองพันสิบสี่ ตอนก่อนจะขับออกจาก จี แปด บอกให้คืนให้คายไครเมีย เขาบอกเขาไม่ได้เข้าไปยึดครองนะ เขาโหวตในสภาไครเมียที่ขอไปเป็นเขาเป็นพวกสลาฟด้วยกัน
โหวตออกมาเอง อืม อืม
ตกลงเขาก็ได้ไปแล้วโอ้โหตอนนี้สร้างสะพานใหญ่เชื่อมเลยนะคะ
เชื่อมเลย
โอ้โห เป็นผลสำเร็จมากเลยของคะแนนของปูตินนี่ขึ้นมากเลยค่ะนิยม
อืม
ได้ไครเมียกลับมาได้ดินแดนมา
อืม
เหมือนกับเราเหมือนกันนะไอ้ฮุนเซนได้ไอ้เขาพระวิหารโอ้ยคะแนนขึ้นคะแนนขึ้นใหญ่เลยนะเลือกตั้งได้มา
เออ ๆ
อย่างไรก็ตามไอ้ฮิลลารีบอกว่าเนี่ยคนคนนี้นะจะทำให้รัสเซียขยายแบบจักรวรรดิรัสเซียกลับมาโอ้ยปูตินโกรธมากเขาเป็นศัตรูกับฮิลลารีเลยเพราะนั้นเขาถึงได้ช่วยทรัมป์ไงฮะตอนเลือกตั้งนะฮะ
อืม อืม เออ นะคะ
คราวนี้ก็ปรากฏว่าไอ้ตรงนี้เป็นบทเรียนว่าทางด้านสีเนี่ยนะทางจีนเนี่ยเขาศึกษาในพรรคเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโซเวียตที่มันพังไปเนี่ย
เออ ที่ล่มสลายไป
จีนจะต้องไม่เป็นแบบนี้เขาถึงมีไอ้
อ้อ
common prosperity ไงฮะ
อืมๆ
ไม่ใช่จนเสมอหน้ากัน ต้องโปร่งใสต้องไม่มี corruption
อืม
ไม่งั้นต้องไปขับแท็กซี่ แบบที่ปูตินเกิดขึ้น
อืม ๆ
เพราะนั้นตอนนี้จีนศึกษาแล้วบอกว่าต้องรวย
ค่ะ
ทุกคนรวยหมดเขาก็จัดระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก่อนหน้าที่เขาจะได้ยินเรื่องปูตินขับแท็กซี่นะ
อืม ค่ะ อืม
<laughs> แต่อย่างไรก็ตามนี่ก็คือสิ่งที่รัสเซียยอมไม่ได้แล้วเขาเขาก็จะต้องตรึงทหาร
อืม จะไม่กลับไปเป็นแบบเก่า
ไม่กลับไปเป็นแบบอย่างเก่า คือต้องไม่ให้ใครเอายูเครนไปเป็นของเนโตหรือว่า
อืม
ของสหภาพยุโรป
นะคะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ